สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้พามาดูอาการรถสามล้อไฟฟ้านะครับบางทีเรา ขี่ไปนะครับ บางทีเราบิดเร่งอย่างนี้ครับบางทีเร่งเราเร่งไม่ขึ้นนะครับบางทีก็มีเสียงดังเตือนติดๆนะครับ หรือบางครั้งเราเปิดสวิตช์กุญแจนี้ครับแล้วก็เสียงดังขึ้นเลยนะครับ คือ อาการก็คือแบต เสื่อมสภาพหรือแบตหมดเองเนี่ยครับบางทีชาร์จไปก็ไม่เข้านะครับ ทำไมถึงชาร์จไม่เข้าบางทีแบตใช้งานไปเยอะบางทีบางเครื่องก็ชาร์จไปบ่อยก็ปีครึ่งก็เสื่อมสภาพใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูการถอดและ การ เลือกแบตนะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ การถอดก็ ยกเบาะนั่งนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เอา กวดน็อตเบอร์12นี้ออกนะครับคลายไปฝั่งซ้ายนะครับตัวเดียวนะครับเนี่ยครับ
กดออกนะครับ น็อตมีฝั่งเดียวนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นตะขอล็อกเฉยๆนะครับเนี่ยครับ ตะขอยึดล็อกไว้เฉยๆนะครับน็อตออก
เป็นแจ็คตรงนี้ครับเสียบสายไฟเนี่ยครับ ถอดออกเลยยกออกเลยครับ แล้วก็ยกในท่าเหมือนในรูปนะครับฝั่งที่จะไป หน้ารถนะครับเอียงๆเหมือนจะตั้งแบตขึ้นนะครับนี่ครับ เพราะเรายกแบตขึ้นตรงๆไม่ได้ครับเพราะ ช่องฝั่งขวามือ จะเล็กกว่า แบตเตอรี่นะครับทำให้แบตเตอรี่ติดนะครับเลยต้องยกแบบเอียงๆเกือบตั้งเลยนะครับหรือจะตั้งเลยก็ได้ครับฝั่งซ้ายมือนะครับ แบต ถอดแล้วนะครับ แล้วก็ ประแจ แล้วก็ไขควงแฉกนะครับ ถอดน็อต ฝาปิด4ตัวนะครับ เนี่ยครับ อย่างรถคันนี้ครับใช้งานแค่ปีครึ่งนะครับ มาดูสภาพแบตเตอรี่นะครับนี่ครับ บวมนี่คือเสื่อมสภาพนะครับ นี่ครับใช้งานบ่อยมากครับนี่ครับ บวมใช้แบต ขนาด12โวลต์4ลูกนะครับ นี่ครับ12โวลต์เดี๋ยวผมพามาดูวัดความสูง นี่แหละเพื่อนๆจะได้เลือกซื้อกันนะครับ นี่คือ12โวลต์นะครับ4ลูกนะครับ ยาวเท่าไหร่ครับ17 เซนนะครับ กว้าง7 เซนครึ่งนะครับกว้างครับ สูงก็ประมาณ16 เซนครึ่งนะครับนี่ครับประมาณครับ ใช้4ลูกนะครับเดี๋ยวหรือจะการต่อแบบนี้ก็ได้นะครับอนุกรมเหมือนกันนะครับ ลบ เข้าขั้วบวกอีกลูกนะครับ แล้วก็ลบเข้าขั้วบวกอีกลูกนะครับ แล้วก็ลบเข้าขั้วบวกอีกลูกนะครับอันนี้ก็คือ สายสีดำ เข้าลบนะครับแล้วก็เส้นหนึ่ง สายนี้ครับ เข้าบวกสีแดงนี้ครับ ก็เหมือนก็ได้ครับก็เหมือนกันนะครับ เราก็จะได้48 โวลต์นะครับ ที่จะไปใช้งานนะครับ มาดูสายถอดครับเวลาเราจะถอด ออกเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับก็เปิด มันก็จะเป็น นี่ครับ กดออกไขควงแฉกกดออกได้ครับตรงนี้หมุน เกลียวซ้ายครับ นี่ครับแล้วก็ออกแล้วครับ สมมติว่าเราได้แบบมาเราก็จะต่อแบบ ในตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราจะต่อแบบอนุกรมนะครับ อนุกรมก็คือ ลบ ต่อเข้ากับบวกนะครับ ดูในลบ กับบวกนะครับ ลบกับบวกนะครับ สายลบก็ไปลบนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือลบสายดำนะครับ บวก ก็ไปบวกนะครับ หรือเราจะวาง แบตอย่างนี้ก็ได้ครับก่อน แล้วเวลาเราใส่แนะนำให้ประกอบเสร็จ ประกอบ ปิดกดน็อตให้เรียบร้อยนะครับแล้วค่อยยกขึ้นใส่นะครับ จะง่ายกว่า เราไปใส่ข้างใน
ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีเรื่องสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ